สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 571 คลิปนี้ขอเสนอ แสนชัย PK แสนชัย โคตรมวยสารคาม ณตอนนั้นปัจจุบันก็เป็นโคตรมวยแห่งสยามปะทะกับน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว ยอดมวยเมืองสกล เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 หรือ 2014 ในรายการศึกเพชรยินดี ที่เวทีมวยลุมพินีไทยแลนด์ กติกามวยไทยกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอามาแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ไฮไลท์แล้วครับ ยกสองเอายกหนึ่งหายไปไหน เอาได้มาอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้นะ ไม่ว่ากัน แสนชัยกางเกง อะไรอะที่มีสีแถบแดงที่หัวกางเกงนั่นแหละ น้องโอก็น้ำเงินดูนวมก็ได้เอาสิเอาสิ สูงต่ำกว่ากันกี่เซน163กับ171บวกลบคูณหารเอา ส่วนอายุตอนนั้นนะ ตอนนั้นแสนชัยก็34 ปี แต่ปัจจุบัน 44 แล้วครับท่าน10 ปีที่แล้วนั่นเอง ใช่ไหมประมาณนั้น แล้วตอนนี้เป็นไง น้องโอตอนนั้นอายุ 28 ปี ปัจจุบันก็ 37 ปี แสดงว่าอายุนี่ห่างกัน 7 ปี เอาสิกางเกงแดงแรงฤทธิ์หน้าเขาละแสนชัยโดนเตะขวาไปทีหนึ่ง รู้สถิติการชกไหมครับ สถิติการชกเอาปัจจุบันเลยดีกว่า แสนชัยนี่ต่อยมาตั้ง 378 ครั้ง แหม่ สุดยอดเยอะมาก แล้วน้องโอล่ะก็ไม่น้อยหน้า 332 ครั้งอ่ะ พูดถึงสถิติปัจจุบันนะ เมื่อวานนี้ก็แพ้คะแนนเคียมรันนาบาติของวันแชมเปี้ยนชิพก็แพ้คะแนนไปก็ไม่ว่ากันแหละโอ้ย ยังไงยังไง เสียบไปเสียบไป ส่วนสถิติณตอนนู้นปี 2557 เนี่ย3 ไฟหลังของแสนชัยนี่แพ้ใครมั่งชนะใครมั่งก็มีชนะคะแนน นักชกจากออสเตรเลียแล้วก็แพ้คะแนนเพชรบุญชู แล้วก็มาชนะน็อกนักชกบราซิลในยก3นั่นเองเอ้าหมดยกเอ้ายกที่3ต่อ สามไฟหลังของน้องโอสมัยก่อนนู้นก่อนที่จะมีไฟนี้ก็มีชนะน็อกนักชกชาวอิหร่านในยก2ชนะคะแนนเพชรพนมรุ้งแล้วก็แพ้คะแนน ฉมวกทองว่าไงยัง ไอ้หนุ่มสกลน้องโอนี่เป็นยังไงโอ้ย สกลนครพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองนั่นแหละ งามด้วยเรื่องหนองหานและตระการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวไทยทินมั่นใจในพุทธธรรม เป็นยังไง แสนชัยของเรามีไหมคำขวัญจังหวัดมหาสารคาม ปกติก็ต้องมีพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอข้อตักกศิลานคร โอ้โห ได้เปรียบตัวใหญ่กว่านิดนึงนะแต่น้ำหนักเท่ากันไม่เป็นไร ตอนนั้นไม่รู้ว่าต่อย ในน้ำหนักเท่าไหร่น่าจะ60กว่า ประมาณนั้นโอ้ย โอ้ยโอ้ย แม่นักชก คนนี้มีประวัติอันยาวนานเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ ว่ากันไปโอ้ยนั่น ชื่อจริงก็มีเหมือนกันนะนี่น้องโออภิเชษโคตนนท์นนน่ะธรรมดาซะที่ไหน แสนชัยก็มีไม่ใช่มีแต่โอ้ยโอ้ยเอายังไงสุภชัยแสนพงศ์สุภชัยแสนพงศ์คือแสนชัยเอง โดนเข้าไปแล้ว ยังไงต่อโอ้โห ฉายาไม่ได้มาพบโชคช่วยนะมีคนเดียวนี้นะกติกามวยไทย1-2มีตอนนั้นแสนชัยก็เอาชนะคะแนนสะเก็ดดาวกับเพชรบุญชูต่อให้2 รุม 1ไปเลยแต่ต่อยคนละ ช่วงเวลา ในกติกา2 รุม 1เขาว่าอย่างนั้น แสนชัยนี่ไม่ธรรมดานอกจากตัวต่อยในไทยไฟท์ยังรับหน้าที่สอนในชาวต่างชาติแล้วก็เดินไปสอนในต่างประเทศออกรอบโลก <laughs> รอบโลกเชียว เอายังกอดก่อนล็อกของคอยล็อกของคอยไว้ก่อนนี่ ยังไงต่อ ขยับเข้าหา น้องโอธรรมดาซะที่ไหนแชมป์ทั้งลุมพินีราชดำเนินด้วย ช่วงที่ห่างไปในปี 2558นั้นเขาไปไหนหลังจากเลิก ตรงที่เมืองไทยก็ไปอยู่นู่นแหละประเทศสิงคโปร์นู่นไปเป็นครูมวยที่โอ้ยหมดยกเข้ายกที่4ครับพี่น้อง ไปเป็นครูมวยของวันแชมเปี้ยนชิพนั่นแหละแล้วก็อีโวนั่นแหละ แล้วต่อมาตัวเองก็ เข้าชกในวันแชมเปี้ยนชิพจนได้เป็นแชมป์ เอาสิเอาสิรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะตอนนั้นปอนต่อปอนนี่10 ไฟในวันแชมเปี้ยนชิพนี่ไม่เคยแพ้ใครด้วย โอ้ยเอ้ย ยังไงยังไงโอ้เสียหลักล้มลงไป เดินปั่นเตะขาเบาๆไปขยับเข้าหาอีกแสนชัย นี่คือยกที่4นะครับท่านผู้ชม โอ้ยนั่น ยังต่อยัง แหม เอาใครเล่นไหนทางไหนก็ว่ากันไป นี่สองคนนี้จะเป็นตำนานซะแล้ว ตำนานที่ยังมีลมหายใจโดยเฉพาะน้องโอนี่บอกว่าพี่แสนชัยยังสามารถเอาเขาเรียกว่า เอาร่างกาย อยู่ทนถึงขนาด44 ปีเขาก็อยากจะเดินรอยตาม แสนชัย เป็นยังไงหักเหลี่ยมเสียบเข่าเสียบเข่าเสียบเข่ากำลังฟิตร่างกายเพื่อจะกลับมาในวันแชมเปี้ยนชิพแต่กระดูกเบ้อเร่อเลยนะในรุ่นนั้นนะ ซึ่งปัจจุบันนี้วันแชมเปี้ยนชิพก็มีตะวันฉายเป็นแชมป์อยู่ ผ่านด่านอีกหลายด่านอยู่ ranking ที่5หรือที่4อะไรประมาณนี้ในวันแชมเปี้ยนชิพ เมื่อวานก็แพ้ไป ยังไงโอ้โห ขยับเข้าหาขยับเข้าหา โดนเตะขวาเข้าไป ปอนต่อปอนเขาละน้องโอสมัยก่อนนักฆ่าไม่ตายเอ้ย อูเสียบเขา แยกกันยังวะแยกสู้แยก กรรมการเห็นว่าเป็นคนอีสานเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยนักมวยสองคนเนี่ย <laughs> โอ้ยเอ้ย ยังไงเสียบเข่าเสียบมาเถียงตลอด เอาเสียงก็ได้ที่แข้งขวาไป ยังไงต่อแสนชัยขยับขยับเข้าไป โอ้ยยังไงโต้ ไม่มีปัญหา ขยับเข้าหาไปอีกทีหนึ่ง เจ้าของฉายาโคตรมวยแห่งสยามปัจจุบันตอนนู้นโคตรมวยสารคามอยู่ ยังไง ขยับเข้าหา โอ้ยเอ้ยไอ้คำปอยคำปอยจะเกียร์หรือ <laughs> จะเกียร์หรือจะพากไม่รู้ดิ เอาหมดยกที่สี่โอ้ยเหนื่อยแทน <laughs> อ่ะ ปอนต่อปอนรุ่นต่อรุ่นสมัยก่อนนี่แม่แชมป์ เวทีลุมพินี130 ปอนด์ยกให้เขาเลยแหละแสนชัยตอนนั้นยอดมวย เขาเรียกว่ายอดมวย2 พ.ศ. ในปี 2542 กับ 2551 รับไป ยังไงต่อ โอ้ย ธรรมดาหรือแสนชัยนี่มวยสากลก็ไม่ธรรมดาเป็นแชมป์พาบ้าเฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทนะโอ้ยนั่น ยังไงต่อ แม่ เราก็ <laughs> เราเคลียร์นี้ไม่ได้พากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ลุ้นไปพร้อมกันเนี่ยแหละมันดี ยังไงต่อยังไงยังไม่พอขยับเข้าหาเอก โอ้ยนั่น ซ้ายขวาเข้าไปเอาพอเวลาใกล้จะหมดก็ คุมเชิงกันอยู่หาจังหวะออกอาวุธ นั่นยำแมงกิซอน <laughs> ยังมีสับขาหลอกตั้งแต่โน่นมาและย่ำขาหลอก เป็นยังไงน้องโอโดนถีบเข้าไป เตะอีกโดนเตะอีกโอ้โอกะก้านคอ ถากหน้าไปนิดนึง น้องโอก็ไม่เข้าดูแล้วก็รู้เหมือนว่าตัวเองคะแนนนำแต่ละคนนะอ้าวชกสัว ยังไงอ้าวผลปรากฏแม่ ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ